P0337 เปลี่ยนใน ออกซิเจนเซนเซอร์กับ ไปตัวนี้ตัวออกซิเจนตัวบน ยังสั่นอยู่ไม่น่าหาย สั่นอยู่แล้วไม่น่าหาย CV อันนี้โซนน้อยมันเครื่องเปลี่ยนแล้ว จริงต้องล้างพวกนี้ด้วยนะพวกนี้เขาไม่ล้างเลย ไอ้ช่างศูนย์ไม่ล้างมา ดีแล้วนี่เดือนนี้
ศูนย์มันก็พอแต่ศูนย์นั่นแหละ
ไม่เขาก็ทำอย่างนั้นแหละเขาไม่ล้างมันขี้เกียจ
ศูนย์มันก็พอแต่ศูนย์นั่นแหละมันช่างอะไรมากมาย
มันเอาน้ำยาฉีดเอา อันนี้โอเคแล้วปลั๊กเสียบแล้วนี่เสียบน็อตแน่นหมดแล้วครับนี่แน่นแล้วน็อตนั้นแล้วปลั๊กเสียบแล้ว ไม่มีน็อตเหลือเดี๋ยวพี่ขับไปเติมน้ำมันก่อนนะ เดี๋ยวผมเอาลิฟต์ออกให้เดี๋ยวขับเติมน้ำมันก่อน ดับแรกไม่ต้องเอาของง่ายก่อน <laughs> ยังไงก็ต้องเติมน้ำมันอ่ะ เอาของง่ายก่อน เดี๋ยวเอามาลิฟต์ออกก่อนปิดฝาไป ขับรถเดินหน้าหน่อย1030ครับ ไม่ดีเท่าไหร่เอาไปข้างหน้าครับนั่นแหละครับ ฝั่งนู้นต้องเดินหน้าหน่อยผมถึงจะเอาออกได้ ขับเข้าไปในรถเลย ขับเดินหน้านิดนึงครับ030ไม่เข้ามาขับเลยผมใส่เกียร์พีไว้เกียร์ปาร์กไว้ ครับนั่นแหละต้องใส่พีตลอดกันพลาด เติมน้ำมันก่อนน้ำมันไม่พอ เดินหน้านิดหน่อยประมาณสัก 4-5 นิ้วครับ เดินไปครับอีกพอ เดี๋ยว อ้าวถอยไป อันนั้นยังไม่ต้องใส่ถอยไป เติมน้ำมันก่อนครับเดี๋ยวให้มันลองดู ไปตรงเลยครับ ตรงเลยครับยาวเลย พอหักให้หมดเลย เดี๋ยวก่อนอ้าวหักให้หมดเลยยาวแล้วพ้นแล้ว ยาวเลยครับยาวเลยพ้นแล้ว เติมน้ำมันก่อน ทีไม่หายบางคันหายบางคันไม่หายครับบอกยาก ซื้อไอ้เป็น P0037 หรือ034ไม่รู้เมื่อกี้ ไอ ออกซิเจนเซนเซอร์นะครับในถ้อยเสียตัวหนึ่งตัวสองเปลี่ยนทั้งสองตัวเลยของเชียงกงจากร้านนั่นแหละ หายหรือเปล่า